วันนี้นะคะผลลัพธ์เนี่ยมันออกมาแล้วค่ะเพื่อนๆ
Ddtgarden
สวัสดีค่ะเพื่อนๆแล้วก็มาพบกับช่อง ดี ดี ที แล้วนะคะ ช่องที่รวบรวมความรู้ดีๆไว้ให้กับเพื่อนๆทุกๆคนเลยค่ะ
ก็ในคลิปนี้นะคะเราจะมาอัปเดตดอกฝาแฝดที่เราได้ผสมเกสรไปเมื่อคลิปก่อนค่ะ ว่าน้องเนี่ยจะสามารถติดฝักได้เหมือนฝักปกติเลยหรือเปล่านะคะ แล้วก็พัฒนาการของฝักของน้องจะมีหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันได้ในคลิปนี้เลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะระยะเวลาของการที่เราผสมเกสรเนี่ยก็ผ่านไปเกือบประมาณสามสัปดาห์กว่าๆหรือว่ายี่สิบสี่วันแล้วค่ะ ข่าวดีก็คือว่าที่เราอะได้ผสมเกสรไปวันนั้นใช่ไหม น้องก็ติดฝักทั้งหมดนะคะ สามฝักเลยนะ เพราะวันนั้นน่ะมันมีสามดอกใช่ปะ เออ ก็เนี่ยผสมติดทั้งหมดเลยนะคะ คือวิธีการสังเกตเนี่ยว่ายิมโนที่เพื่อนๆผสมเกสรไปจะติดฝักหรือไม่ติดฝักเนี่ย ก็ดูจากที่ก้านที่เราผสมเกสรไปนั่นแหละค่ะ ว่าเขาอ้วนขึ้นไหม หรือว่าแห้งแล้วก็ร่วงไปนะคะ เนี่ยถ้าอ้วนๆแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นสัญญาณของการที่เราอะผสมเกสรสำเร็จแล้วค่ะ แต่ว่าฝักเนี้ยยังไม่สุก วิธีการสังเกตคือเวลาที่น้องฝักสุกนะคะ ฝักน้องจะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงค่ะ แต่ว่าฝักอันเนี้ยมันยังเป็นสีเขียวๆอยู่นะ อืม ก็เดี๋ยวเราก็มารอกันต่อนะคะ ว่าเมื่อไหร่ที่ฝักน้องจะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงค่ะ แล้วตอนนี้นะคะก็เป็นระยะเวลา สามสิบแปด วันผ่านไปแล้วค่ะเพื่อนๆ ฝักเขาเริ่มแดงแล้วนะ เราคิดว่าถ้าฝักสีแบบนี้นะคะ จริงๆอะมันก็เหมือนจะสุกแล้วนะเพื่อนๆ แต่ว่าฝักเขาอะยังไม่ปรินะคะ ยังไงเดี๋ยวเราจะรออีกสักหน่อยละกัน แต่เราคิดว่าน่าจะประมาณไม่เกิน สองสาม วันนี้น่าจะเห็นว่าฝักเขาปรินะ เพราะว่าโดยปกตินะคะ ยิมโนเนี่ยฝักเขาก็จะประมาณเดือนหนึ่งเดือนกว่าๆนะคะ ก็ฝักสุกแล้วนะ นี่มันก็อืมเลยเวลามาแล้วนะคะ ก็ประมาณเดือนหนึ่งกับอีกสิบวันและ เพราะฉะนั้นเราคิดว่าใกล้แล้วค่ะ เพื่อนๆ แล้ววันนี้นะคะ เราก็ได้ค้นพบว่า นี่ฝักน้องแตกแล้วนะคะ ฝักหนึ่ง อันนี้เป็นแบบรอยแตกปริแบบเบาๆนะคะ ก็ใช้เวลาไปทั้งหมด โอ้ สี่สิบ วันพอดีเลยนะ เป็นเลขกลมๆเลยนะคะ สี่สิบ วันฝักแรกเนี่ยสุกแล้ว แต่ก็คือชัวร์ว่าเก็บไปเพาะเมล็ดได้เนาะ แต่ว่าอีกสองฝักอะยังไม่แตกอะสิ อืม เนี่ยลองดูนะ เดี๋ยวเราจะหมุนให้ดูรอบๆ เห็นไหม มัน <laughs> มันแตกแค่ฝักเดียวเอาไงดีอะ เออ งั้นเดี๋ยวเรารอดูวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะว่าอาการน้องจะเป็นยังไงนะคะ จะแตก ที่เหลือไหมนะ อีกสองฝักที่เหลือฝักเขาจะแตกหรือเปล่าเนาะ เพื่อนๆว่าไง ว่าวันพรุ่งนี้ฝักทุกฝักเนี่ยมันจะระเบิดไหม อ่ะ เดี๋ยวเรามารอดูวันพรุ่งนี้กันอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ
วันนี้นะคะผลลัพธ์เนี่ยมันออกมาแล้วค่ะเพื่อนๆดูดิว่ามันมีตรงที่เขานะคะ แตกแล้วนะเพื่อนๆเนี่ยสองฝักข้างล่างนะคะ อันนี้กับอันนี้แตกแล้วนะคะ แต่ดูอันนี้ดิ ยังไม่แตกเลยนะ เออเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่ามันจะแตกเมื่อไหร่อ่ะฝักฝักฝักฝั่งเนี้ยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราคิดว่าเราจะรออีกสักเออสองสามวันนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องอ่ะ ฝักไม่ระเบิดอ่ะ เราคิดว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะลองทำการชำแหละนางให้ดูนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองให้โอกาสนางก่อนสักประมาณ สองสาม วันก่อนละกัน เพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะ เดี๋ยวตรงเนี้ยมันจะเหี่ยวนะคะ แล้วมันอาจจะโดนหนูกินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่ายังไงก็ต้องเก็บนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมารอดูผลกันอีกทีนึงแล้วกัน เดี๋ยวรอดูนะ รอติดตามกันนะคะ ว่าฝั่งเนี้ยนางจะฝักระเบิดหรือเปล่า
อ่ะ ถ้าเกิดใครดูมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ให้ทายกันดูเล่นๆว่าเพื่อนๆคิดว่าฝัก ที่เป็นฝักฝาแฝดอีกข้างนึงเนี่ย เขาจะแตกเองได้ไหม หรือว่าเราต้องช่วยเขาทำการผ่าคลอดออกมา <laughs> ก็เดี๋ยวเราก็มารอดูผลลัพธ์กันต่อในสเต็ปถัดไปค่ะ
เพื่อนๆค่ะ เรายังไม่ทันที่จะเด็ดน้องออกนะคะ อยู่ดีๆน้องก็ร่วงลงไปเลยค่ะ อาจจะด้วยความที่ฝักเขาสุกมานานมากๆแล้วนะคะ ปกติเวลายิมโนฝักสุกอ่ะ เขาก็จะร่วงเองนะ แต่ว่าฝักนี้แปลกมากเลย รอยปริมันอยู่ตรงเนี่ย ตรงรอยต่อนะคะ ตลกดีนะ มันจะมีรอยปรินะคะ อยู่ตรงระหว่างฝักของเขาเนาะ เนี่ย เห็นปะ ก็อันนี้ปล่อยมาหลายวันเหมือนกันนะ ที่แรกเราบอกว่าจะ สองสาม วันใช่ป่ะ แต่ สองสาม วันอะฝักมันก็ยังไม่แตกเว้ย เราก็เลยรอไปเรื่อยเปื่อยนะคะ แล้วก็วันนี้น่าจะแบบผ่านไปมากกว่า สองสาม วันอีก แต่เราจำไม่ได้ว่ากี่วันอะ เนี่ย สรุปก็คือฝักน้องแตกทั้งสองฝั่งนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเอาฝักน้องฝาแฝดนี้ไปล้างดูนะคะ เพื่อนๆว่าข้างในจะเป็นยังไงต่อ อันนี้คือสภาพฝักที่เราได้ฉีกเขาออกมาแล้วนะคะ เนี่ย เมื่อกี้เราลืมกดถ่ายไว้นะ กดลืมกดบันทึกวิดีโออ่ะ เฮ้อ เพื่อนๆเลยไม่เห็นเลยนะคะ ว่าข้างในฝักเวลาบีบออกมาแล้วเป็นยังไง แต่ว่า อ่ะ เมื่อเราแยกเปลือกออกมาก็เหมือนเดิมแหละ ฝักอันนี้ก็เหมือนแบบฝักปกติทั่วไปนะ เนี่ย ก็เอามาล้างนะ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมไปเพาะเมล็ดค่ะ จะสังเกตเห็นได้ว่าฝักแฝดเนี่ยเขาก็ให้เมล็ดเยอะเหมือนกันนะ ดูดิ เยอะปะ ก็เยอะอยู่นะ น่าจะเป็นร้อยๆเมล็ดเลยนะคะเนี่ย ไม่รู้กี่ร้อย เนี่ยล้างให้สะอาดแล้วก็ไปผึ่งแดดให้แห้งนะคะทำเหมือนปกติได้เลย
แล้วก็จบกันไปอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะสำหรับคลิปความรู้ดีๆจาก Deedeetree ค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเพจของเราด้วยนะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย